Bow before my
But I also don't want to die here.
สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights นะครับ ก็วันนี้มาถึงวันที่ไม่อยากจะรอคอยให้มันเป็นอย่างนี้นะฮะ ตอนนี้นะฮะแต้มประสาทของผมเนี่ยมัน
Test your strength here.
เขาเรียกว่าขอใช้คำว่าแต้มความซวยนะฮะ เก้าร้อยเก้าสิบ นะฮะ ก็ถ้าวันนี้ผมเปิดไม่ได้ Seven Knights อีก ผมก็จะได้ใบเรียกฟรีหนึ่งใบนะฮะ แล้วแน่นอนนะฮะ เราก็จะมาลุ้นกันนะครับ โดยตัวที่ผมอยากได้ที่สุดก็จะเป็นเจไอรีนนะฮะ รองลงมาก็จะเป็นเดลโลนแล้วก็ส
But I also don't want to die here.
ไปนะครับ
Judgment Day is here.
หรืออย่าง แย่เนี่ยขอเป็นรูดี้ก็ยังดีนะฮะ ส่วนตัวที่ผมไม่อยากได้เลยก็คือเจฟนะฮะ เพราะผมไม่มีสักตัวมาก็ไม่ได้ทำนะฮะ รวมไปถึงคิดนะฮะ ผมมีตัวหนึ่งแต่ว่าผมไม่คิดจะทำนะฮะ แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยที่ไม่อยากได้ก็คือราเชล เพราะผมมีสามสองแล้วนะฮะ ถ้าเป็นสามสี่ก็ ก็งั้นๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นพร้อมกันว่า ผมจะได้ตัวอะไรนะฮะ ขอไอรีนนะฮะ จะสมหวังมากนะครับ เกริ่นกันมาเยอะนะฮะ
Don't forget to collect them before they expire.
อันนี้เป็นรางวัลจากกิจกรรมกิวอลนะฮะ อันจะมีหกดาว โอเคครับ คี damage ฟ้าผ่านอยู่ฮะ อันนี้คือกล่องประสาทวันนี้นะ เปิดไม่ได้เดี๋ยวเราจะไปแลกกันนะฮะ คิดว่าไม่ได้แน่นะฮะ ครบแล้ว หนึ่งพัน แต้มความซวยของผม มันจะกลายเป็นโชคดีวันนี้แหละครับ จะ จัดให้นะฮะ
Fight with honor, perish with honor.
ได้เวลานะ <laughs> เรียบร้อย เดี๋ยวสูดหายใจลึกๆนะ แล้วเรามาลุ้นพร้อมกัน
May has many good news to deliver.
ขอเป็นไอรีนนะ ไอรีน เดลโลน หรือสไปนะ เฮ้ย เอาละ ลุย โอ เคฮะ สไปฮะ ทำใจได้ครับแบบนี้ คือถ้าเป็นสไปสามสองผมก็เอาไปใส่เพชรได้นะ แล้วก็ถ้าทางอารีนายังใช้ได้อีกสักระยะเลยนะฮะ โอเคครับ อาจจะไม่ใช่ตัวที่อยากได้ที่สุดนะฮะ แต่อย่างน้อยมันก็ไม่เป็นคิดหรือเจฟนะฮะ หรือลายเชลฮะ ยังไงคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะ กับน้องสไปนะฮะ ทำได้ครับผม ก็จัดว่าโอเค โอเคในความรู้สึกนะฮะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม กับพิเศษพิเศษแบบนี้นะฮะ สวัสดีครับ